ครับเรามาดูกันที่เหยื่อโหดนะครับได้ออกมายืนยันกับสาเหตุที่ถูกการ์ดพุทธอิสระทำร้ายเพราะใส่เสื้อที่มีรูปของนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์นะครับขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีก็เหลืออดแล้วครับได้สวนกลับกับสาวกของม็อบนะครับว่าไล่ยิงคนแบบนี้ชอบแล้วหรือ
ชุมนุมกันนะพูดง่ายๆเขามาเนาะขับรถมาเสร็จเราก็จอดรถเสร็จก็ลงมาดูกลางยืนเฉยๆนี่แหละแต่ว่าผมใส่เสื้อยิ่งลักษณ์ชุดชุดกาดเขาเตะทั้งตีอ่ะ เขาเอาผมไปทิ้ง ไปทิ้งตรงในรั้วของโรงเรียนพระบาทอะอนุบาลพระบาทเนี่ย
นี่คือคำเปิดเผยของนายสกลยุทธพลอาสาชาวจังหวัดสระบุรีซึ่งนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจังหวัดสระบุรีหลังจากถูกการ์ดของพุทธอิสระรุมทำร้ายร่างกายอย่างโหดเหี้ยมจนโหนกแก้มขวากระดูกแตกหน้าตาบวมเลือดกบปากเพียงแค่ใส่เสื้อที่มีรูปนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรไปยืนดูขบวนของม็อบประชาธิปัตย์ที่มีพุทธอิสระเป็นแกนนำเดินทางผ่านจังหวัดสระบุรีเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา ขณะเดียวกันระหว่างที่นายสุทธิพงษ์จุนเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีได้เดินทางมาเยี่ยมผู้บาดเจ็บและกำลังจะกลับปรากฏว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งใช้มือตบเพื่อขับไล่และเกิดการโต้เถียงกัน
อ่า เยอะ
ปืนสามนัดได้ยิงเห็นในเหตุการณ์
ชอบเหรอยิงปืนปืนยิงคนตายนี่ชอบเหรอ เออชอบป่ะจ๊ะไม่ชอบแล้วไปยิงเขาทำไม
ไม่ใช่ฝ่ายเรา
ฝ่ายใครยิงล่ะ ไม่คนไทยเหมือนกันอย่าไปแยกฝ่ายรู้ไหมเออ เราเป็นคนไทยเหมือนกัน
ภายหลังจากการภายหลังจากที่มีการโต้เถียงกับผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเสร็จแล้วหญิงสาวคนดังกล่าวได้หันมาห้ามผู้สื่อข่าวไม่ให้ถ่ายภาพผู้สื่อข่าวจึงตอบกลับไปว่าไม่ได้ถ่ายภาพแต่กำลังบันทึกวิดีโออยู่ซึ่งสร้างความมึนงงให้กับหญิงคนดังกล่าวและรีบหลบหนีออกจากโรงพยาบาลสระบุรีโดยทันที